สวัสดีครับ อยู่กับผมครับทางช่องเลือดบ้านนอกครับ ระหว่างที่รอหมอมาผสมเทียมครับเดี๋ยวจะถ่าย คลิปเป็นคลิปสั้นๆครับ ให้พี่น้องได้ดู อาการของวัวเป็นสัดหลังจากทำฮอร์โมนครับ นี้ไม่ได้เป็นสัดธรรมชาตินะเรา ทำฮอร์โมนเขา นี่ครับ เมือกที่ออกมาจะเป็นเมือกใสๆนะครับ แสดงว่าโอเคครับ เป็นปกติดี นี่ครับ ช่วงนี้ก็จะ เบ่งครับ สีของอึก็จะ ก็จะเป็นสีนี้ครับเพราะว่ากินหญ้าเนเปีย แต่ดูพวก เมือกที่ออกมาใสครับใสสะอาด ไม่ขุ่น ไม่มีหนองครับ นี่ก็พยายามจะไปขึ้นครับ ขึ้นตัวอื่นปีนตัวอื่น แต่มั่งนี่นอนครับหลบไว้ก่อน เสนดีตัวใหญ่ครับ ชอบไปกวนเขา นี่ จะเมิน จะเมินก็ รู้แล้วครับรู้ว่าเสนดีเป็นสัด แต่ผมไม่ให้ขึ้นนะ เพราะผมจะผสมบีทมาสเตอร์ครับ ถ้ารอบนี้ไม่ติดก็รอบหน้าครับ แต่โดยรวมแล้วก็ โอเคนะเมือกที่ออกมา นี่คือเมือกของวัวที่เป็นสัดครับ ลักษณะจะใสครับ ใสมากครับ ไม่มีสีขุ่น แต่เมือกสำหรับ ไอ้เมือกของวัวที่ เป็นวัวสาวก็จะมีเมือกเหมือนกันนะครับ แต่จะไม่ จะไม่ใช่ การเป็นสัดนะบางทีเขาก็เหมือน เตรียมพร้อมครับเตรียมความพร้อม ที่จะเป็น แม่พันธุ์ ที่จะผสม ในวันข้างหน้าครับ แต่ไม่มั่งตอนเอามาเลี้ยงก็มีเมือกออกตลอดแหละครับ ตอนที่ยังไม่มีวันดียังไม่เคยมีลูก ก็มีตลอดเมือก ตอนเลี้ยงใหม่ๆก็ไม่รู้ครับ ก็คิดว่าท้องอะไรประมาณนี้แต่จริงๆไม่ท้องไม่ใช่ท้องแล้วครับ ที่ต้องดูอายุครับ อย่างวัวที่ผมเคยเลี้ยงมานี่ ฟันหน้านี่ ฟันแท้ต้องขึ้นอย่างน้อยนี่สอง สองซี่ละ ก็คือหนึ่งคู่ อายุอย่างน้อยก็ต้องสองปีขึ้นครับ ถุงท้องก็เหมือนกัน สำหรับควายก็เหมือนกัน ถุงท้องนี่ ท้องก่อนฟันจะหลุดอีก ท้องต้นปี ฟันหลุดประมาณเดือนเมษาครับ ถุงท้องนี่ก็สองปีกว่าละ ส่วนเจ้าหมื่นนี่ก็ ฟันสี่แล้วมั้งครับ ฟันสี่ซี่แล้วมั้ง ไม่สี่ก็สองนี่แหละ เดี๋ยวผมจะไปจิ้มเจ้าตัวเมือกมาให้เจ้าหมื่นดม เดี๋ยวดูครับ ว่าเขาจะมีปฏิกิริยาอย่างไร นี่นะ จับมาแล้ว มาเร็ว มาเร็ว มา เร็ว มา มา ดูนะ <laughs> นี่นี่ นี่ฟึดฟัดฟึดฟัดครับ ก็อยากให้เขาได้ผสมอยู่นะ ก็เตรียมนู่น แม่พันธุ์ เขาขึ้นแสนดีไม่ถนัดครับ เพราะว่าแสนดีตัวใหญ่มากครับ ใหญ่กว่าเจ้าหมื่นอีกนะ ตัวสูงกว่าครับ แต่สำหรับแม่มั่งกับเจ้าหมื่น เจ้าหมื่นจะตัวใหญ่กว่า เอาไว้ขึ้นทับวันดีกับ นายครับ สองตัว ท้องแรก จะให้ผสมเจ้าหมื่น ดูลูกเจ้าหมื่นว่า หน้าตาจะเป็นยังไง ส่วนวันนี้ก็ ใช้บริการหมอครับ หมอผสมเทียม ของ ปศุสัตว์อำเภอครับ เย็นๆครับหมอจะเข้ามา ก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับ พอ รู้ว่าเป็นสัตว์ก็กลางวันหรือว่าตอนเช้าๆก็จะมีเมือกออกมาแบบนี้ นะครับ แล้วก็ตอนเย็นๆครับผสม ก็จะพอดีครับ เท่าที่ผม เคยทำมานะ เคยเรียกหมอมาผสมก็จะประมาณนี้แหละครับ ก็ติด ติดตลอดครับ ติดไป หนึ่งสอง สามท้องไม่มั่งตัวที่สองเลยครับ แล้วแสนดีก็จะเป็น ตัวที่สี่ที่จะผสมเทียม ครับผม พอแดดออกมาคอกก็เริ่มแห้งแล้วครับ นี่ยืดตัวจะขึ้นแล้วครับ จะขึ้นไม่มั่งแล้วครับ เอาแล้วครับ เอาแล้วครับ ตัวยาว เสนดีตัวยาวแล้วก็สูงครับ เหลตาใส่แล้วครับ ขึ้นไหม ขึ้นไหม เขาไม่ได้ขึ้นจริงจังนะ เขาขึ้นเล่นเฉยครับ เป็นอาการของวัวเป็นสัดครับ ที่เขาเรียกว่าวัวขึ้นนี่แหละ ขึ้นเช้าก็ผสมเย็นครับ ขึ้นเย็นก็ผสมเช้าครับ ของอีกวันหนึ่ง ก็วิธีการจับสัตว์ถ้าเป็น ถ้ารอให้เป็นสัตว์ธรรมชาติก็ อย่างที่เห็นครับอาการ อาจจะมีการร้องด้วยครับ แต่อันนี้เงียบเพราะว่าเป็นการใช้ฮอร์โมนกระตุ้นครับ ให้เป็นสัตว์ ตามเวลาที่เรากำหนดไว้ครับ เราไม่ต้องรอให้เขากลับสัตว์แบบธรรมชาตินะ เพราะว่าผมวางไว้แล้วว่าหย่านมปุ๊บ ก็ต้องผสมครับ เพื่อที่ว่าปีหน้าจะได้มีลูก มีลูกวัว ถ้าไม่อย่างนั้นนี่ ถ้าให้ลูกกินนมไปเรื่อยๆนี่แม่เขาจะผอม ถ้าไม่หย่านม ซึ่งมันไม่ดีครับ เดี๋ยวพอผสมไปแล้ว จะมีการเปลี่ยนแปลงของร่างกาย เพราะว่าจะมีฮอร์โมนของตัวลูกไปกระตุ้นให้แม่นี่กินเยอะขึ้นเยอะขึ้นครับ ก็จะมีการสะสมของโปรตีนเพิ่มขึ้น ซึ่งจะเก็บไว้เลี้ยงลูกตอนคลอดครับ เปลี่ยนเป็นน้ำนม กลไกก็เหมือนคนเลยครับ กลไกของวัว ไม่มีอะไรแตกต่างกันมากมายครับ อย่างการทำฮอร์โมนนี่ก็คล้ายๆคนที่มีลูกยากครับ ซึ่งการทำแบบนี้ก็เพื่อกำหนดวันของการตกไข่ครับ นี่ฮะ นี่ <laughs> ก็ยังจะขึ้นอยู่นะ <laughs> แต่ไม่ร้องครับ รู้ รู้อยู่ แต่ไม่ร้อง เพราะว่ามีคู่ครับ มีมั่งอยู่ด้วย เขาก็เลยไม่ร้อง เดี๋ยวตอนผสมจะถ่ายไว้ให้ดูสักหน่อยครับ ถ้ามีเวลา จะพูดคุยกับหมอนะครับ ถึงทิศทางการเลี้ยงวัวแถบนี้ครับ ว่าเขาผสมเทียมหรือเปล่า เขาใช้น้ำเชื้อแบบไหน น้ำเชื้อสายพันธุ์ไหนอะไรประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะถามเป็นข้อมูลเผื่อพี่น้องที่กำลังตัดสินใจที่จะเริ่มเลี้ยง ว่าควรจะเริ่มจากพันธุ์อะไร เราจะได้รู้ทิศทางถึงอนาคตครับ บางทีเราไปฟังพ่อค้าว่าโอ้พันธุ์นี้ถูกจังเลย ราคาถูกอย่าไปเลี้ยง ไม่ต้องเลี้ยงหรอกขายให้ผมซะอย่างนี้ <laughs> ก็ไม่ใช่นะครับ อย่าไปเชื่อครับ โอ้ถ้าเป็นแบบนั้นนี่เขาไม่ซื้อของเราหรอกครับ ถ้าเป็นถูกจริง เขาซื้อครับ เขาซื้อเอาไปเขาจะไปขายที่ไหนใช่ไหมครับ ก็คิดกันง่ายๆครับ ถ้าเขาบอกว่าถูก ราคาถูก แล้วเขาจะซื้อไปทำไมครับ ใช่ไหมครับ เขาต้องเอาไปกินกำไรอีกเยอะครับ พ่อค้า อย่าเชื่อในสิ่งที่เรา เราไม่ได้ไปเห็นกับตาครับ เราต้องฟังไว้เป็นข้อมูลครับ เก็บข้อมูลไป ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวไว้ตอนผสมก็จะถ่ายให้ดูอีกสักรอบนึงครับ ถ้า ถ้าผมไม่ได้จับวัวนะ <laughs> แต่ถ้าผมจับวัวนี่ พ่อกับแม่ไม่รู้จะถ่ายเป็นหรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวครับ เดี๋ยวต้องรอลุ้นกันก่อน ว่าหมอจะมากี่โมง แต่วัวเราเป็นสัดชัดเจนครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราเตรียมวัวให้พร้อมแล้วก็รอหมอมาผสมครับจากนี้ โอเคครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ